เมาฉ่ำยำบันเทิง
กลายเป็นมหากาพย์ทวงของสั่นสะเทือนวงการเลยค่ะ เมื่อพิธีกรปากแซบอย่างมดดำคชาภาออกมาเปิดคำใบ้เพิ่มถึงเพื่อนสนิทที่โสดสวยรวยมากที่ถูกดาราสาวยืมของมีค่า หกสิบสอง ล้านทั้งสร้อยเพชรนาฬิกากระเป๋าแบรนด์หรูต่างๆแล้วไม่ยอมคืนก่อนจะมีการเคลียร์กันโดยให้เวลาหนึ่งเดือนหากไม่คืนจะแฉและแจ้งความงานนี้แทบไม่ต้องสืบหลายคนคงจะรู้แล้วว่าคือใครเพราะมดดำหลุดชื่อเพื่อนนักธุรกิจสาวไฮโซออกมาเองซึ่งคาดว่าเธอคือมาดามเมนี่หรือดรเมวาสนาอินทแสง ซี อี โอ Rivermed Group และ Group ซี อี โอ Binova Global ผู้ผลิตสินค้าความงามและอาหารเสริมนักปั้นมือทองอยู่เบื้องหลังความสำเร็จธุรกิจของเซเลบคนดังซึ่งมีภาพเป็นหลักฐานทั้งสร้อยหรูที่เหมือนกับมดดำเปิดโชว์ผ่านรายการอย่าง Lotus Art the Reef ราคา ยี่สิบสอง ล้านและสร้อยงูแบรนด์หรูบูการีมีภาพกับคนดังเพียบซึ่งเรื่องราวใกล้เฉลยความจริงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะคะล่าสุดทางมดดำซึ่งถือเป็นคนเปิดเรื่องก็ออกมาอัปเดตผ่านรายการข่าวใส่ไข่ตอนหนึ่งถึงมาดามเมนี่เพื่อนสนิทที่ตอนนี้คนไป search หาในโซเชียลกันมากมายด้วยอีกว่านางทำคอนเสิร์ต Rolling Loud นางเป็นคนจัดคอนเสิร์ตเมื่อก่อนก็เคยหุ้นกับเชนธนาทำอามาโดเมื่อก่อนที่เคยเดือนนึงขายได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านถามถึงความรวยมาดามเมนี่มดดำบอกว่าแชมพูนั่นก็ของนางบะหมี่อันยองก็ของนางไม่เพียงแค่นั้นเมื่อถามว่าระหว่างดาราสาวกับเมย์ใครโทรหามดดำเยอะกว่ากันมดดำบอกว่าปกติคุยกับเมย์ทุกวันอยู่แล้วกับดาราสาวก็ไลน์คุยกันถามว่าให้คำแนะนำยังไงก็ไม่ได้ให้คำแนะนำยังไงก็บอกว่าเคลียร์กันเองมันเป็นเรื่องของเขาสองคนก่อนมดดำจะบอกถึงสภาพจิตใจของดาราสาวอีกว่าดาราสาวยังอยู่เมืองไทยตอนนี้ดาราสาวเครียดมากไม่รู้ว่าของไปไหนแต่เขาน่าจะเคลียร์กันในหนึ่งเดือนเพราะถ้าไม่คืนเขาจะไปแจ้งความประเด็นคือของไปแล้วหรือของอาจจะอยู่กับเขาเขาอาจจะไปเมืองนอกยังไม่กลับหรืออะไรมันอาจจะมีเหตุผลแต่ถ้าไม่มีใบเซอร์มันก็ไม่ได้ราคาเขาสนิทกันมากเขาถึงให้ยืมต่อไปนี้ดาราคนนั้นมันคงไม่เรียกฉันพี่แล้วฉันอุตส่าห์บอกจะหยุดไม่พูดถึงมันตอนแรกเขาจะไปแจ้งความเราบอกอย่าพึ่งไหมเชื่อเรื่องให้เวลาคนหายใจนะเจรจาดีๆทำ deadline มาเลยเป็นลายลักษณ์อักษรให้เวลาคนเขามีหลักฐานให้ยืมไปแชทถ้าเขาให้ไปขายเขาก็ต้องให้ใบเซอร์ไปด้วยแต่นี่ใบเซอร์อยู่ที่เจ้าของถ้าเขาไปแจ้งความก่อนไม่รู้จะไปถึงรับซื้อของโจรหรือเปล่าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดาราสาวก็ไม่รู้จริงๆแล้วจริงๆทั้งสองคนคุยกันตลอดแต่ตั้งแต่มีข่าวทางดาราสาวไม่เคยออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยซึ่งงานนี้ดาราสาวจะยอมคืนของทั้งหมดที่ยืมไปเจ็ดเดือนให้เมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ